นิวนภัสสรเปิดที่มาชื่อลูกคนแรกชวนขนลุกเลยค่ะ ท้องโตขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็เตรียมเป็นคุณแม่ป้ายแดงอีกคนนึงแล้วสำหรับนักร้องสาวเสียงดี นิวนภัสสรค่ะ ที่กำลังมีความสุขกับการอุ้มท้องลูกคนแรก แถมเจ้าตัวกับสามีเป๊กเปรมณัชเนี่ยนะคะ ยังออกอาการตื่นเต้นสุดๆเลย หลังรอคอยข่าวดีนี้มานาน เชื่อได้เลยนะคะว่าต้องนับวันรอเจอหน้าลูกกันอย่างแน่นอน ล่าสุดนะคะ นิวนภัสสรเนี่ยได้เล่าเรื่องชวนขนลุกผ่านรายการศึก 12 ราศีว่า ชื่อลูกนี้ได้มาตั้งแต่ตอนฝัน ฝันว่ามีเด็กแล้วเขาเนี่ยบอกเลยค่ะว่าชื่ออะไร และไม่เคยฝันอะไรแบบนี้มาก่อน ซึ่งพอเบบีมาแจ้งชื่อในฝันแม่ปุ๊บ ลูกก็มาเกิดเลยค่ะ เขาก็มาเลย เราก็ท้องทันทีค่ะ งานนี้ชื่อคนแรกของสาวนิวจะใช่ชื่อเดียวกับเด็กที่มาเข้าฝันหรือเปล่า คงต้องรอลุ้นอีกทีหนึ่งนะคะ